อุ้ยเขาขอเราอุ้มนะคะอ่ะมาจ้ะอ้าวเดี๋ยวเธอเธอเปิดประตูก่อนไหมล่ะเธอ
Potential hidden inside of this vessel. That shit is.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะโอ้โหจะบอกกับทุกคนนะคะว่าพี่นิวนะคะจะมาทำการใส่ชุดกอริลลานั่นเองทุกคนเห็นไหมกอริลลาอย่างที่รู้กันนะคะว่าตอนนี้ในเกม Roblox เนี่ยมันก็ได้มีแบบว่าเป็นชุดสูทนะคะชุดแปลกๆนะคะเข้ามาในเกมมากมายดูอย่างด้านล่างนี้นะคะโอ้โหชุดฮิปโปก็มานะจ๊ะนี่ชุดนกพิราบก็มาแต่ว่าวันนี้นะคะพี่นิวจะมาสวมใส่ชุดกอริลลาแล้วก็เข้าไปทำภารกิจใน Brookhaven เอ้าไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นภารกิจอะไรยังไงแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะเราต้องมาทำการสวมใส่ชุดกอริลลาก่อนนะทุกคนนะอันนี้พี่นิวก็ลองใส่ชุดเข้าไปนะนี่เลยทุกคนตอนนี้นะพี่นิวก็ทำการใส่ชุดกอริลลาเข้ามาแล้วนะคะแต่รู้สึกว่าเราต้องเอาเอาเหมียว shark ออกไปก่อนนะคะแล้วก็เอาทรงผมออกไปด้วยนี่เลยแล้วก็เอาทรงผมเราออกไปด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะอืมจะว่าไปมันดูประหลาดไหมมันก็ประหลาดประหลาดแหละแต่มันก็ดูเป็นกอริลลานะมันจะไม่เป็นกอริลลาได้ไงก็ก็ในเมื่อมันคือชุดกอริลลานะทุกคนนะ <laughs> มาแล้วทุกคนนี่นะฮะโอ้โหกอริลลา <laughs> ใส่ชุดกอริลลาเข้ามาเล่นใน map ในเกม Roblox เอาแหละภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเราน่าจะมาทำการปลอมตัวเป็นลิงกอริลลานะคะจะมาเป็นกอริลลาตัวเล็กนะคะหรือว่าเป็นลูกกอริลลานั่นเองโดยการแบบว่าลดไซส์นะทุกคนนะอ่ะประมาณ ศูนย์จุดหก แล้วกันนะทุกคนนะอ่ะและเรานะจะไปขอโอ้โหเดี๋ยวนะใคร <laughs> ไม่ไปอะไรเนี่ยเฮ้ยอ่ะหลังจากที่เรานะคะปลอมเป็นกอริลลาตัวเล็กนะหรือว่าเป็นลูกกอริลลาเนี่ยเราน่าจะไปขอให้คนรับเลี้ยงแต่ว่าพอเขารับเลี้ยงเราแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นกอริลลาตัวใหญ่นั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยทำการ save character ไว้ดีกว่านะทุกคนนะพี่นิวก็ save character นี้ไว้ว่า baby นะคะที่แปลว่าทารกอะไรแบบนี้นะก็ save ไว้นะทุกคนนะแบบนี้อีก character หนึ่งนะคะก็จะเป็นกอริลลาตัวใหญ่นะคะนี่แล้วก็เอาตัวใหญ่สุดแบบนี้นะคะแล้วเราก็ save ว่า big นะคะที่แปลว่าใหญ่ง่ายๆนะทุกคนนะไม่ต้องไปยากอะไรมากมายอ่ะจะเห็นว่าตอนนี้เราเป็นกอริลลาตัวใหญ่สุดเลยนะคะถ้าเกิดเราอยากเป็นตัวเล็กเนี่ยอ่ะเราก็ไปทำการสวมใส่อันที่เรา save ไว้นะทุกคนนะอันนี้พี่นิวจะแปลงร่างเป็นกอริลลา baby หรือว่าเป็นกอริลลาตัวเล็กนะฟึบนี่ค่ะอ่าง่ายนิดเดียวนะทุกคนนะแล้วถ้าเกิดเราอยากเป็นกอริลลาตัวใหญ่ล่ะก็ฟึบโอ้โห easy easy นะแบบนี้ทำให้เราแบบว่าแปลงร่างได้ง่ายมากเอาแหละเดี๋ยวเรานะคะไปตามบ้านกันเลยดีกว่านะคะไปขอให้คนใน map เนี่ยทำการรับเลี้ยงกอริลลาสุดน่ารักแบบเรานะคะอ่ะอันนี้เจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่าจ๊ะชื่ออะไรเนี่ยซาซ่าเหรอซาวซาวซ่าซาวซะไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าแต่ขอกดกิ่งก่อนกันแล้วกันติ๊งตอง แต่พอส่องเข้าไปในบ้านแล้วนั้นโอ้โหไม่มีคนเลยมาบ้านนี้มาบ้านนี้เจ้าของบ้านอยู่ด้วยแหละเห็นกระโดดเหย่งๆอยู่ในบ้านนะคะติ๊งตองเจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้วอุ้ยโอ้โหแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่ซะด้วยอ้าวจะบอกว่าเจ้าของบ้านแบนกอริลลาไปแล้วจ้ะในขณะที่พี่นิวกำลังพิมพ์ว่า adopt me please ซึ่งแปลว่ารับเลี้ยงหน่อยเขาอาจจะกลัวเราหรือเปล่าอะกลัวอะไรอะหน้าตาเราน่ารักขนาดนี้นี่เลยสรุปว่าโดนแบนไปแล้วนะคะโอ้โห อุ๊ยมาบ้านนี้ดีกว่าใครเป็นเจ้าของบ้านเนาะดูจากรูปโปรไฟล์เจ้าของบ้านแล้วนั้นใครละนั่นดูไม่ออกเลยนะคะรู้แต่ว่าบ้านนี้อยู่กันหลายคนมากเออเราก็ไม่กล้าเข้าไปอ่ะกลัวเขาแบนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากดกิ่งหน้าบ้านตามมารยาทดีกว่านะคะรู้สึกว่าตอนนี้ประตูไม่ได้ล็อกด้วยนะนี่เขามาแล้วเขามาแล้วเอ้ยมาแล้วโอ้โหแต่งตัวน่ารักมากเราก็เลยบอกเขาไปเลยนะคะว่า adopt me please เอ่อรับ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 เลี้ยงฉันได้ไหมอ่ะเอ้ยมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยบ้านหลังนี้เฮ้ยเขาบอกว่าโอเค เขาบอกโอเคเขาขอเราอุ้มด้วยนะคะโอ้โหดูท่าอุ้มซะก่อน <laughs> เหมือนอุ้มกอริลลาที่ตายแล้วอ่ะนี่ค่ะเอ้ยเย้ เย้ วู้ฮู้เอ้ยในที่สุดนะคะเขาก็รับเลี้ยงเราแล้วนะคะ <laughs> แบบนี้ก็เข้าตามแผนเราเลยนะคะเดี๋ยวเราไปแปลงร่างในห้องน้ำดีกว่าทุกคนนะนี่เลยที่เราเซฟไว้นะคะป๊าบมาจะกลายเป็นกอริลลาตัวใหญ่ฟึบมาแล้วนะคะเพื่อเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้นนะทุกคนนะเราก็ต้องเอาขวานออกมานี่เลยเอาขวานออกมาแบบนี้นะคะ <laughs> อยากหลงกลกอริลลาแบบฉันเองไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> อ้าวไปไหนกันหมดล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ่าเป็นไงกลัวเราหรือเปล่ากลัวกลัวเราหรือเปล่าโอ้โหเดินผ่านไปแบบชิลมากสงสัยว่าต้องเปลี่ยนท่าทางแล้วเอาเป็นท่าทางนี้ละกันนี่เอาเป็นท่าทางสับขวานนะคะ <laughs> อ้าวไม่กลัวเหรอกลัวหน่อยเถอะนะกลัวกลัวหน่อยก็ได้มั้งแล้วเจ้าของบ้านอีกคนนึงไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนอกอ่ะอ๋ออยู่ข้างนอกนะคะโอ้โหรู้สึกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่ได้สนใจเลยนู่นไงเจ้าของบ้านปั่นจักรยานหนีไปนู่นแล้วอ้าวไปบ้านหลังอื่นกันดีกว่าทุกคนอย่างเช่นบ้านนี้นะคะบ้านนี้อ้าวเจ้าของบ้านมาแบบสีชมพูสดใสมากชื่อว่า Baby Sunshine นะอุ้ยชื่อเพราะมากเห็นแหละว่าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านน่ะก็กดติ๊งต่องไปเลยจ้าสวัสดีจ้าสนใจรับเลี้ยงกอริลลาตัวเล็กไหมจ้าฮัลโหล เอ๊ะเมื่อกี้เห็นนะว่าเจ้าของอยู่ในบ้านอะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจ้าของเดินมาแล้วทำไมเดินเหมือนซอมบี้แบบนั้นน่ะว่าแต่ทำไมเราเจอแต่ผู้เล่นแต่งตัวน่ารักก็ไม่รู้เนี่ยเราก็เลยบอกกับเขาทั้งคู่ไปนะคะว่ารับเลี้ยงเราได้ไหมรู้สึกว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยแต่งชุดคือแบบสี match กันมากอุ๊ยเขาขอเราอุ้มนะคะอ่ะมาจ้ะอ้าวเดี๋ยวเธอเธอเปิดประตูก่อนไหมล่ะเธอ <laughs> ตอนนี้กอริลลา กอริลลาบักนะคะอ่ะก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่มันเจ้าของบ้านเมื่อกี้นี้นี่นาทุกคนจำได้อ้าวรู้สึกว่าเขาขอเราอ้าวเดี๋ยวนะเขาโดนแบนนะคะเขาโดนแบนจนเขาล้มไปแล้วนะคะอย่าบอกนะว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเมื่อกี้นี้มาขอเรากลับไปรับเลี้ยงไม่ไปหรอกเราอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่าแล้วเจ้าของบ้านนะคะก็ลากเรานะ <laughs> ลากเรามานั่งบนเตียงเนี่ยเอาลากไปไหนอีกล่ะเราบอกกับเจ้าของบ้านนะคะว่าเราหิวนะคะดูซิว่าเจ้าของบ้านจะหาอะไรให้เรากินปะเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้ก็พิมพ์มาว่ากอริลลาใช่จ้าเราคือกอริลลาจ้าอ๋อเขาเขียนป้ายว่าไว้แก๊งนะคะอ้าวเดี๋ยวลบบ้านทำไมอะเอาไม่นะลบบ้านทำไม <laughs> ภารกิจจะสำเร็จไหมเนี่ยในวันนี้มาบ้านนี้มาบ้านนี้อ่ากดกิ่งจ้าติ๊งตองอุ๊ยบ้านนี้มีเด็กด้วยเอาเด็กถอยเด็กถอย <laughs> กลัวกอริลลาเหรอเอาแม่เขามาแล้วนะคะนี่เลยเราก็เลยบอกกับเจ้าของบ้านไปนะว่ารับเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหม ฮัลโหลหันมาหน่อยจ้าติ๊งตองจ้าฮัลโหลเดี๋ยวนะเอาหุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยนี่มันลูกเขานี่เอาออกมาแต่เมื่อไหร่อ่ะแล้วเขาเอาปืนมายิงกอริลลาทุกคนเดี๋ยว <laughs> ทำไมอ่ะรู้สึกว่าลูกเขาไม่ยอมนะคะลูกเขาไม่ยอมไปออกไปไอ้กอริลลาบ้าอย่ามายุ่งกับแม่ฉันนะแล้วก็เลยบอกอีกรอบนึงนะคะว่ารับเลี้ยงเราหน่อยได้ไหมได้ไหมได้โปรดเถอะนะนี่เธอเธอเป็นแม่ลูกกันก็จริงนะแต่ว่ารับเลี้ยงเราหน่อยนะเรียบร้อยทุกคนนะโดนแบนค่ะ โดนแบนไปแล้วสองหลังนะคะยังไม่ทันแปลงร่างเป็นตัวใหญ่เลย <laughs> นี่เราเป็นกอริลลาที่น่ารักมากเลยนะเนี่ยตัวเล็กปุ๊กปิ๊กขนาดนี้โดนแบนอีกแล้วงั้นเรามาบ้านหลังนี้ดูบ้างนะคะอ่ะกดกิ่งไปจ้าเห็นนะว่ามีคนอยู่มาแล้วอุ้ยเป็นผู้หญิงน่ารักหน้าตาใจดีอุ้ยเปิดประตูชนอีกแล้วมาดูซิว่าเธอจะรับเลี้ยงลูกกอริลลาหรือเปล่าเราก็เลยบอกกับเธอไปว่าได้โปรดรับเลี้ยงเราเถอะนะได้ไหมแค่ตอบว่าโอเคแค่นั้นแล้วเธอก็บอกว่าอืม <laughs> อืมซะยาวเชียวนะคะเหมือนกับว่าเธอกำลังคิดอยู่ว่าจะรับเลี้ยงกอริลลาดีไหมแล้วพี่นิวก็เลยบอกกับเธอไปว่า please ได้โปรดเถอะนะรับเลี้ยงลูกกอริลลาเถอะนะทำไมคิดนานจังเลยเฮ้ยแล้วเธอก็บอกว่าโอเคโอเค เย้ เธอรับเลี้ยงเราแล้วงั้นเธอก็ให้เราเข้าบ้านดิแล้วเธอก็บอกว่าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเธอก็เดินเข้าไปในบ้านเฮ้ยเธอเปิดบ้านแล้วยังไงเข้าไปได้ใช่ไหมโอเค เข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะที่รับเลี้ยงเราว่ะแล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยบอกขอบคุณเธอไปนะคะ <laughs> เข้าแผนเราแล้วแล้วเธอก็ตอบมาว่ายับแปลว่าเออนะคะ <laughs> เป็นฝรั่งที่แบบว่าพูดได้แบบห้วนๆมากเลยนะคะไปแปลงร่างเป็นกอริลลาตัวใหญ่ดีกว่า <laughs> โดยการมาแอบแปลงตรงไหนดีอ่าตรงนี้แล้วกันนะคะอุ้ยมีห้องใต้ดินด้วยจัดไปเลยนะคะนี่กลายเป็นกอริลลาตัวใหญ่แล้วเราก็เอาขวานออกมานะคะนี่เลยเอาขวานออกมาถือแบบนี้อ่าถือแบบนี้ก่อนไปจ้าฟึบอยู่ไหนแล้วล่ะอ้าวอย่าบอกนะว่าเจ้าของบ้านหายไปแล้วอ่าอยู่นี่นะคะ <laughs> งงอะดิว่าทำไมเราตัวใหญ่ขึ้น <laughs> แล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนท่าทางเป็นสับขวานนะคะ <laughs> แล้วเธอก็พิมพ์อะไรเนี่ยโอมาก้าอะไร โอมาก้าที่แปลว่าโอ my god หรือเปล่า <laughs> เธอวิ่งออกจากบ้าน เธอ <laughs> วิ่งออกจากบ้านไปแล้วนะคะ <laughs> อยากรับเลี้ยงฉันเองฉันเป็นกอริลลา <laughs> จะวิ่งไปไหนเนี่ยถามจริง <laughs> แล้วคราวนี้นะเราก็ทำการยึดบ้านเธอเลยนะคะเราก็ทำการยึดบ้านเธอไปเลยจ้าอันนี้จริงก็เข้ามาดีนะจริงก็เข้ามาดี นี่เป็นบ้านเราแล้วเรายึดบ้านเธอแล้วเฮ้ยกอริลลายึดบ้านกอริลลายึดบ้านแล้วเธอก็บอกว่า bye นะคะที่แปลว่า bye bye อะ bye bye ไปไหนอะอ้าวรู้สึกว่าเธอเธอวิ่งหนีไปเลยนะคะอ้าวโอ้โหทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรอะอู่ภูมิช่างภูมิอ้าวเป็นอู่ซ่อมรถเหรอเนี่ยเจอคนไทยนะคะจะบอกว่าคนนี้คือช่างภูมินะช่างภูมินะส่วนคนนี้คือส้มนะคะวันนี้จะส้มจ้าแล้วคราวนี้นะคะเราก็เลยบอกกับเอ่อทั้งสองคนไปนะคะว่ารับเลี้ยงเราหน่อยได้ปะช่างภูมินายเท่มากเลยอะโอ้โหเราชอบแบบว่าเราชอบสไตล์นายมากเลยอะดูสิใส่รองเท้าแตะนะคะสะพายกระเป๋าหลุยส์วิกตองนะคะดูสิเสื้อยืดนะคะอะไรเนี่ยบ้านท้ายสวน สุดยอดเลยเราชอบการแต่งตัวนายมากเลยอ่ะจะบอกว่าช่างภูมิลบบ้านไปแล้วนะคะเหลือแต่ส้มยืนโดดเดี่ยว <laughs> อะไรกันเนี่ยทำไมภารกิจในครั้งนี้ถึงมีแต่คนลบบ้านหนีกอริลลาหรือว่าเขากลัวกอริลลาจนแบบว่ายกบ้านหนีกันไปหมดเลยโอ้ my god อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะเป็นแบบว่าภารกิจอะไรนะคะก็มาติดตามกันดูได้นะหรือไม่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าจะให้ทำภารกิจอะไรวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆอุ๊ยกอริลลาเจอเด็กน่ารักกอริลลาขออุ้มหน่อยนะอ่ะดูซิว่าเด็กจะยอมให้กอริลลาอุ้มหรือเปล่าจ๊ะเด็กน่ารักมากเลยอะยอมให้กอริลลาอุ้มด้วยเป็นยังไงล่ะแล้วดูสิอ้าวสรุปว่าตอนนี้นะคะเด็กขออุ้มกอริลลาแทนนะคะเป็นไงปั่นจักรยานไปด้วยแล้วก็เอากอริลลาขี่หลังไปด้วย
With blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear.